ที่เบตงค่ะเขามีบรรยากาศของการเปิดงานสมโภชวัดกวนอิมเบตงประจำปี 2567 นะคะจะเป็นอย่างไรพาไปชมกันค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมเราเก็บภาพมาฝากนะคะเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีการเปิดงานสมโภชวัดกวนอิมที่วัดโพธิสัตโตเจ้าแม่กวนอิมเบตงหรือว่าวัดกวนอิมที่ตำบลเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะก็มีการทำพิธีไหว้ฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์พิธียกเสาโกเต้งแล้วก็จุดธูปใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานของชาวไทยเชื้อสายจีนที่อาศัยอยู่ในเบตงรวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียด้วยนะคะแล้วก็สิงคโปร์ที่มีเชื้อสายจีนบางส่วนที่เข้ามาร่วมงานในงานสมโภชนี้ก็เพิ่มขึ้นทุกปีเลยค่ะ
โดยวัดกวนอิมเบตงถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวไทยเชื้อสายจีนเคารพนับถือเป็นที่ประดิษฐานของเทพต่างๆ อาทิเช่นเจ้าแม่กวนอิมท่านแปะกงนะคะแล้วก็องค์เทพสำคัญสำคัญอีกหลายองค์ค่ะผู้คนในพื้นที่มักจะกราบไหว้สักการะขอพรรวมถึงนักท่องเที่ยวที่ต่างไปเยี่ยมชมความสวยงามของสถาปัตยกรรมนะคะของสถานที่แห่งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะในส่วนของงานสมโภชวัดกวนอิมจะจัดขึ้นเป็นระยะเวลา 5 วัน 5 คืนนะคะ กิจกรรมภายในงานก็จะมีพิธีการต่างๆค่ะ ตามความเชื่อของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะ อย่างการแสดงจากนักเรียนสมาคมต่างๆ ในพื้นที่อำเภอเบตงด้วย ซึ่งในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ค่ะ ก็จะมีพิธีอัญเชิญองค์พระม้าทรง สิงโตมังกรของวัดกวนอิม และคณะร่างทรงจากประเทศมาเลเซียนะคะ แห่ไปรอบเมืองเบตงเลยค่ะ ให้พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน นักท่องเที่ยวได้กราบไหว้บูชา เป็นสิริมงคลกับตนเองและครอบครัว ก่อนที่จะมีพิธีลุยกระเบื้องลุยไฟในช่วงค่ำวันเดียวกันค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ พี่ๆคุณผู้ชมขาสามารถที่จะไปท่องเที่ยวชมบรรยากาศประเพณีงานสมโภชวัดกวนอิมเบตง กราบไหว้ขอพรเทพองค์ต่างๆ ได้ณวัดกวนอิมเบตงตำบลเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ
อันนี้คุณป๊อปอจิรงค์นี่เขาไปมาตอนตรุษจีนใช่ไหม
น่าจะใช่แล้วเก็บภาพมาฝากด้วยหรือว่าคุณป๊อปเป็นคนเชิดสิงโตนะ
ค่ะ
<laughs> ไม่น่าใช่
ไม่ใช่เขาไม่น่าเชิดสิงโต
เห็นรักทุกกิจกรรมช่วงนี้ทำทุกอย่างนะคะเบตงก็จริงๆเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายนะในใจที่อยากไปเพราะ
ค่ะ
ต้องมีสะพาน วอล์กสกายวอล์กอายเวง
อ๋ออายเวง
ค่
ใช่แล้ว
แต่พี่
ะ
ก็มีกิจกรรมนี้อีก
ชมพู่ กลัวความสูงไม่ใช่เหรอคะ
<laughs> กลัว แต่พี่เคยบอกต๊อบเคยขึ้นไปกับต๊อบบอกว่าอย่ามองข้างล่าง
อ
ให้มอง
อ๋อ
า
ข้างหน้า
มีเทคนิค
อ๋อ
ใช่มีเทคนิคแต่สุดท้าย
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเรามองล่างปั๊บเราจะไม่กล้าเข้าทันที
ก็คือเป็นหลักการเตี้ยอุ้มค่อม ลองย้อนกลับไปดูที่เลยได้คุณผู้ชมทำ
<laughs> ใช่ สั่นแงก
<chuckles>
ไมคุณต๊อบคุณชมพู่ดูพูดน้อย
อาดูหน้าซีดๆ <chuckles>
ดูสุภาพเรียบร้อยดูหน้าซีๆแปลกๆนะคะ
ใช่ <laughs> มันเป็นเทคนิคอะคุณผู้ชมเขาเรียกว่าเป็นการกั้นความกลัวแต่กั้นไม่ไหวเพราะคุณต๊อบเข้าห้องน้ำก่อน
อ๋อมันเป็นเรื่องสปิริตเหมือนกันนะ
ค่ะ